ผู้ชายแบบนี้ที่ผู้หญิงต้องการ หนึ่ง ผู้ชายอารมณ์ดี แน่นอนว่าผู้ชายที่มีอารมณ์ขัน เขาจะคอยสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับเราเสมอ สอง ผู้ชายอ่อนโยน อบอุ่น ให้เกียรติผู้อื่น คอยดูแลเอาใจใส่ ได้เจอหนุ่มประเภทนี้อย่าได้ปล่อยให้หลุดมือเป็นอันขาดค่ะ สาม ผู้ชายที่ดูแลตัวเอง มีบุคลิกที่ดี ดูแลตัวเองดีก็ชนะเลิศแล้วค่ะ สี่ ผู้ชายที่เป็นสุภาพบุรุษ รู้จักให้เกียรติคนอื่น กล้าเผชิญหน้ากับอุปสรรค คนแบบนี้สาวๆต้องการค่ะ ห้า ผู้ชายที่มีเป้าหมายในชีวิต เป็นคนที่เราสามารถฝากชีวิตไว้กับเขาได้ค่ะ หก ผู้ชายที่เป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย ผู้หญิงอย่างเราชอบคนที่ดีกับเราเสมอต้นเสมอปลายค่ะ เจ็ด ผู้ชายมีเหตุผลเป็นทั้งผู้พูดและผู้ฟังที่ดี ไม่ใช่คนที่ตัดสินอะไรแบบชั่ววูบ แปด ผู้ชายที่รักเดียวใจเดียว ผู้ชายที่ซื่อสัตย์และพร้อมที่จะหยุดที่เรา สเปคผู้ชายแบบนี้ก็ยังเป็นที่ต้องการของผู้หญิงเสมอค่ะ เก้า ผู้ชายที่มีมุมโรแมนติก ผู้หญิงชอบความโรแมนติกนะคะ จำไว้เลยค่ะว่าความรักจะขาดเรื่องโรแมนติกไปไม่ได้ค่ะ